ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับเคสนี้ครูโลสามารถกู้ได้แล้วนะครับนะก็เป็นเคสที่โดนแฮกจากต่างประเทศนะครับ เคสนี้ถือว่ากู้ยากมากเลยนะครับนะก็กู้ไปตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ ก็เพิ่งได้วันนี้นะครับวันที่ 8 นะครับนะใช้เวลาเกือบ 4 วันเลยนะครับ เคสนี้ก็ถือว่ากู้ยากมากเลยนะครับ น่าจะคนแฮกอยู่ต่างประเทศนะครับ หลังจากที่คนแฮกแฮกไปแล้วนะครับ คนแฮกก็ได้ทำการนะครับลงคลิปวิดีโอนะครับทำให้ผิดกฎชุมชนของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทำให้ช่อง YouTube นี้โดนปิดไปด้วยนะครับนะ ก็ใช้เวลา 4 วันนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปรีรหัสผ่านนะครับนี่ คือช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะรีรหัสผ่านได้แล้วนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนอีเมลสำรองนะครับในการกู้คืนนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกู้ช่องบัญชีนะครับอีเมลในการเข้าใช้งาน YouTube ได้แล้วนะครับนะ แล้วก็เปลี่ยนอีเมลในการกู้คืนนะครับ ก็หลังจากที่กู้ไปแล้วนะครับ เคสนี้นะครับ ที่ว่ายากเพราะว่าอะไรคือช่องโดนปิดนะครับ นี่คือช่องโดนปิดนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับได้ทำการลบช่อง YouTube ออกแล้วนะครับ เนื่องจากช่องไปทำผิดกฎชุมชนนะครับของ YouTube นะครับ ผมก็ได้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับในการเข้าไปกู้ให้นะครับ ก็เพิ่มเวลาอีก 2 วันนะครับนี่ช่อง YouTube โดนลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่องน่าจะมีการโดนเปลี่ยนโลโก้ด้วยนะครับ เปลี่ยนโลโก้แล้วก็เปลี่ยนชื่อของช่องด้วยนะครับนะ ก็ใช้เวลา 2 วันนะครับในการปลดล็อกในการกู้ช่องตัวนี้คืนนะครับนะ ก็ สามารถที่จะเข้าใช้งานช่องได้แล้วนะครับนะ ช่องโดนแฮ็กประมาณ 4 วันนะครับ ผมใช้เวลาในการกู้ด้วยกัน 4 วัน นะครับโดนปิดไป 2 วันนะครับ ก็รวมแล้ว 4 วันนะครับในการเข้าไปกู้นะครับ คนติดตาม 31,300 คนนะครับนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับนะ นี่คือวิดีโอของน้องเขานะครับ วิดีโอส่วนใหญ่คือจะตั้งเป็นค่า เป็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปมองเห็น ช่อง YouTube ได้ นะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะอันนี้คือหลังบ้านนะครับที่ผมเข้าไปกู้ให้ นะครับ ก็สามารถเข้าช่อง YouTube ได้แล้วนะครับนะ แล้วก็สามารถกู้ Google AdSense ได้ด้วยนะครับ บางคนกังวลใจว่ากู้ช่องได้แล้ว Google AdSense ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับนะก็สามารถกู้ได้นะครับเนาะก็ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะช่อง YouTube โดนแฮกไปนะครับ แล้วก็โดนปิดการใช้งานไปด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ผมสามารถกู้ได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ